มื้อนี้มีอีหยังค่ะ นี่คือซัวไก่
สัวไก่
นี่คือหยังค่ะ
แกงเฮ็ด
แกงเฮ็ดนี่ละค่ะ
แกงเพชรแกงเพชรแกงคนไทยน่ะนะ
และอันนั้นล่ะ
อันนี้ลาบหมู
นี่อีหยังค่ะ
ไข่ต้ม
และอันนี้
นี่นี่ของสำคัญ
อันนี้ค่ะ
หมกหน่อไม้
เหมาะหน่อไม้ค่ะ
อันนี้ล่ะผู้ใด
อันนี้ละผู้ใดค่ะ อีเม
อันนี้ผู้ใดอีเมสอง
อีเมของอีเม อันนี้ล่ะ อีฮา
ได้ได้ได้ตลกอ้าวตามปลาเบิ่งในน้ำเขาเรียกหยัง
อีหยังนี่
ปลาเป็นหยังเนี่ยนะไอโบมัน
อีหยังนี่อีหยังนี่
อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
หนังเค็ม
หนังเค็มหนังควาย หนังกระบือ
หนังกระบือ
ญี่ปุ่นเขากิน
งาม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 ๆมาอีก
กินบ่ได้แล้วมันคงเหนียว
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหจับไปอาบน้ำเลยที่ไม่ขัดขี้ใครเลย
โอ้โห
กลัวคนอ่ะ
เอาไหมอุ้ยมันจะฉกไหมเนี่ย
เจแล้วบอกเลยกินเจแล้วบอก
กินอยู่กินอยู่
ดูไม่ค่อยอัน
ไม่กิน งามงาม
เออใหญ่มากอ่ะมันมีมัน
อายุเท่าไหร่ประมาณ
ตั้งแต่หลวงปู่ว่า
เอาลูกชิ้นต้ม
มีชื่อไหม
ไม่มีฟัน
ไม่มีชื่อค่ะตอนเรียกกันแต่ภาพ
เขาคงคิดว่าเราเป็นคนกลัวหมาเนาะเขาก็ชอบซื้อลูกชิ้นให้หมาแม่จ๋าเดี๋ยวให้หมาไม่เห่าก็ยังไม่เห็นแล้วมันจะรักแม่อมลูกชิ้นก่อนสิผมจะได้ให้มันกิน
เก่งจังเลย
อู้
เร็วมาอีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้โหน้องใหญ่มาก
อย่าเอาช่องนี้แหละถูกแล้ว แต่อย่าเอาจุดนั้นใช่ใช่เอาด้วยวันนี้ด้วย
ขึ้นมาเด้อขึ้นมาขึ้นมาอีกอีกอีกจังหน่อย อีกนิดนึงเออเก่งมาก
หลายหลายมักหลาย
หน่อยนึงอุ้ย
อุ้ย
ไม่อยากแกล้งแล้วอ่ะขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกสู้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 
โอ้ยนอแต่อีโจนให้นอว่าให้กินจังเดือมันสิว่า
สู้สู้สู้เห็นพันยังงอน
อุ้ยน่าเศร้านะ
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้เหม็นกินหอมนี่เลย
พีมาก แม่อ้อย
หันมาหน่อย
หันมาเน่ อะ แมสแม่อยู่ไหน
ฮะ
แมสอยู่ไหน
นี่
อ๋อ
แมสหนูนั่นแหละ
แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
มันหายไปแล้ว เข้าเซเว่นไม่ได้ไงก็เอาเลย แม่แหละว่าเอาไม่
อ๋อ
ไม่ได้ไม่เข้าแล้วมันมีแม่
แมสหาย หาไม่เจอ
ก็เลยเอาแมสน้องโบยึดเลย แม่ไปลืมไปไหน
เออแม่ลืมไว้ไหนเนี่ย แม่ลองจับข้างหลังแม่สิ
อย่าอย่าไม่ อย่าพูดนะ
อากาศดีจังเลยค่ะ ไข่ไก่แม่ฟรีพี่มิกเอามาแบ่งให้ค่ะ น่ารัก